สวัสดีค่ะเซ้นเซญ่าเองนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีนะคะ แล้วเราก็อยู่ที่แผนกเครื่องเขียน เราก็เลยแบบอยากย้อนวัยเรียนนิดนึง อะไรอย่างนี้ อย่างเช่นไม้บรรทัดนะคะอย่างสมัยตอนเรียนเนี่ย เราก็จะแบบมีไม้บรรทัดแบบนี้ใช่ป่ะตอนเด็กๆ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า กูอยากมีไม้บรรทัดแบบ เหล็กอ่ะกูอยากมีไม้บรรทัดเหล็กอย่างนี้ คือไม้บรรทัดแบบเทพมาก อันนี้ยังไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ จะมีรุ่นที่เทพกว่านี้คือรุ่นจับดิ จะมีรุ่นที่เทพกว่านี้นะคะ คือรุ่นที่มันเป็นตรงกลางมันจะเป็นแถบนึกออกปะตรงกลางมันจะเป็นร่องอ่ะถ้าช่วงนั้นที่
แล้วก็
ถ้าใครเรียนรุ่นรุ่นนั้นรุ่นเดียวกันอ่ะ รุ่นรุ่นนั้นน่าจะรู้
แล้วก็รุ่นอันตรายที่ครูห้าม
เออ แล้วก็รุ่นอย่างเงี้ย รุ่นอย่างเงี้ยคือครูห้าม
<laughs> อันตราย
ห้ามใช้นะคะ แล้วก็คือแบบเฮ้ยเพื่อนมีไม้บรรทัดเหล็กรู้สึกว่า เทพมากกูแบบกูอยากมี <laughs> นึกออกปะ แล้วก็จะมีรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋วอย่างนี้ก็ต้องแบบขีดเส้นใต้ก็ต้องต่อนึกออกปะ
แต่เรามีปัญญาซื้ออย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็เล่นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็
แปะ แล้วก็หัก
ห้า
แล้วแบบทางทางที่มันหนักไม้บรรทัดเหล็กแค่แค่ยี่สิบเก้าบาทไงแต่ตอนเด็กๆเรารู้สึกแบบว่า ถ้ากูมีมันเลอค่าสำหรับกูมากอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วถ้าใครใช้อย่างเงี้ยก็จะรู้ว่ามันต้องต่อเนาะตอนเด็กๆมันต้องแบบว่า สมมติเราขีดเส้นใต้ในสมุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องขีดขีดเสร็จแล้วก็ต้องเอามาต่อขีดมันไม่สุดเนาะยันสั้นๆอย่างเงี้ย พอโตขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะมาใช้รุ่นนี้ ที่แบบว่าเรียนมอต้น
รุ่นห้าบาท
ก็จะมาเท่าไหร่นะ
ห้าบาท
อันละห้าบาทอะ
แล้วเราก็อิจฉาคนแบบนี้เหมือนเดิม
แล้วเราก็อยากมี <laughs> เราก็อยากมีไม้บรรทัดเหล็กแต่ที่นี่มันไม่มีรุ่นที่เราอยากได้ตอนเด็กอะ
อืม
รุ่นที่มันมีร่องตรงกลางอะเนาะ เออ แล้วเราก็จะพามาดูลิควิดในวัยเรียนนะคะ แต่รุ่นที่เซญ่าเรียนนะเซญ่าจะชอบลิควิดที่มันเป็นแบบแบบเนี้ย แต่มันไม่ใช่ยี่ห้อเนี้ย
เนี่ยของเซฟเป็นเงี้ย
เออของน้องชายจะใช้เป็นรุ่นนี้ แต่ของตัวเองอ่ะจะใช้เป็นรุ่นสีเขียวๆแต่อันนี้มันเหมือนแบบ
เออ ไม่ใช่ของน้องชายไม่ใช่ของน้องชายแม่ไม่ซื้อให้ยืมเพื่อน <laughs> แล้วก็ยึด
<laughs> แล้วแล้วก็แอบใส่ใส่ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าดินสอ
แล้วพอเพื่อนถามก็ ไม่รู้ว่าอันนี้ของกูซื้อใหม่ ซื้อมาใหม่แม่ซื้อให้
<laughs> แล้วคืออันเนี้ยก็คือว่า อันเนี้ยมันเหมือนทำก๊อปนึกออกไหมมันจะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งเนาะมันไม่ใช่ยี่ห้อเนี้ยแต่มันจะเป็นฝาเขียวๆอย่างเงี้ย เออ แต่โตขึ้นมาหน่อยครูแม่งไม่ให้ใช้ลิควิดว่ะให้ใช้ยางลบ <laughs> ใช้ยางลบลบปากกาอีดอก กูก็ลบไปสิ ลบตายเลย
ราชา
พอพอแล้วแล้วตอนเด็กๆจะชอบปากกาแดงที่แบบว่า ที่เหมือนที่ครูใช้อะสีเข้มๆสีเลือดหมูอะแล้วหัวมันจะหนาๆเนาะแต่ที่นี่เหมือนมันไม่มีว่ะ มันจะมีถ้าเป็นรุ่นแนวๆอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ปากกาเส้นเล็กไม่ชอบปากกาแดงจะต้องแบบว่า สีเข้มๆแล้วก็เวลาติ๊กก็แบบตวัดท้ายตวัดท้ายอย่างเงี้ย
แต่ว่า เวลาผิดก็เป็นแบบ เวลาผิดจะ
เวลาผิดก็เวลาผิดก็ไง <laughs>
ไม่ใช่กากบาท
เออก็ไม่มีอะไรอ่ะเนาะ แต่ตอนเด็กๆเราชอบดินสอกดไหม
ไม่รู้ว่าเคยซื้อไปสองวันโดนเพื่อนเอาไปหายไปเลย
<laughs> ก็ไม่มีอะไรวันนี้เราก็แค่มาแบบว่าย้อนในวัยเรียนให้แบบเออบางคนอาจจะนึกถึงสมัยเรียนเนาะที่แบบคอยยืมไม้บรรทัดเพื่อนแล้วก็แบบเฮ้ยไม้บรรทัดกูหักกว่าอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบรุ่นนี้อันนี้คือเกือบเกือบเข้าเลเวลจะเทพแล้วนะอันนี้อันนี้หนา จะเป็นใสๆอย่างเงี้ยจำได้ไหม
แต่ซื้อเล่นประจำอะอย่างเงี้ย
อันนี้จะใกล้เทพ แต่ว่าพอได้รุ่นนี้โอ้โหเหมือนได้เกิดใหม่เหมือนแบบฉันอยากไปโรงเรียนอะพรุ่งนี้ฉันอยากไปขีดเส้นใต้ที่โรงเรียนมากอะ เออ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็มาแบบย้อนให้ดูกันนะคะเผื่อใครที่คิดถึงในวัยเรียนก็อาจจะแบบเออเป็นเหมือนเซญ่าเปล่าก็ไม่รู้เนาะอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรแล้วค่ะวันส่วนดินสอสีนะคะก็ต้องแบบใครสีเยอะสุดชนะ
เออแล้วแต่ก่อนจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่สองแถวอะที่เคยมีอะจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นแท่งละสี
เห็นไหมในห้องเรียนอะ แต่ของฉันมีนะรุ่นเนี้ย
เหรอ
ฉันว่าสี่สิบแปดสีก็คือเยอะแล้วตอนที่เรียนแต่แต่ถ้าเพื่อนมีหก
อืมเดี๋ยวนี้ หกสิบ
หกสิบสีกรีด
เทพกว่าอีก
กรีดร้องจ้ากลับบ้านมากรีดร้องหาแม่บอกว่า <laughs> อยากได้หกสิบสีทั้งๆที่เอาจริงอะเอาจริงใช้แค่
สิบสี
สิบกว่าสีแค่นั้นแหละแต่ตอนเด็กๆทุกคนจะเป็นทุกคนจะต้องเป็นว่ากูยิ่งสีเยอะกูยิ่งแบบเป็นเทพในห้องอะ
ไม่ถึง และไอ้สีเนี้ยโคตรหลอกลวงอะ ที่ว่าระบาย
ดูดิ
<laughs> ซื้อมาแบบ
อันนี้มันสีน้ำสีไม้ระบายน้ำ
เฮ้ยสีไม้เออสีไม้ระบายน้ำได้
ที่แบบว่าเอาน้ำมันเอาน้ำมาแบบระบายระบายได
ก็เคย้ทำเหมือนกัน
อืม ส่วนกล่องดินสอนะคะสมัยที่ฉันเรียนเนี่ยก็ต้องแบบว่า
กล่องเล็กอะ
มี option
คือแบบ
ที่เหลาได้
เราได้ไม่พอเปิดมาแก๊กแล้วเป็นสองชั้นแล้วก็แบบเสียบปากกาแก๊ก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 มีที่วางยางลบมีกระจงกระจกอะไรฮะ
ไม่ใช่ แล้วมัน
โอ้
แล้วมันแล้วมันจะมีอันนี้ด้วยที่เสียบปากกาเข้าไปแล้วมันจะตั้งได้อะ
โห เออ
นึกออกปะสมัยนั้นนี่จะเป็นอะไรที่แบบเทพมาก
แต่เราไม่เคยมี
แต่เราก็ไม่มี
ไม่เคยมีไงเห็นของเพื่อนแล้วก็อิจฉา
เราก็ เออเห็นของเพื่อนแล้วก็อิจฉากินกินยางลบ
กินยางลบ
<laughs> ส่งยางลบก็ต้องเป็นหอมหอมแล้วก็ก้อนขาวเนาะก้อนก้อนขาวก้อนใหญ่อ่ะอันนั้นจะเป็นก้อนจะเป็นยางลบเทพมากสมัยที่ดิฉันเรียนนะคะ
แล้วก็เอามากิน นี่มันไม่ค่อยสวยอะ
นี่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 ต้องเป็นแบบ option อย่างนี้นะตอนเรียนอะ
เออ
ที่แบบว่า
ต้องอย่างนี้เลยโคตรอยากได้อ่ะ
มีอุ๊ยฉันเหลาดินสอได้แล้วก็แบบว่า มีแบบปุ่มเยอะๆมีเข็มทิศมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่ากรีดร้องมากบอกคุณแม่บอกว่า เจ้าอย่างนี้ ตอนเรียน
เอาไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
เอ้ยของฉันตอนรุ่นฉันเรียนฉันจะเป็นรุ่นแบบบาร์บี้คิตตี้อะไรอย่างเงี้ย และยางลบขั้นเทพของเรานะคะจะต้องเป็น
ของโปรด
ยี่ห้อนี้
ของโปรดเวลาเรียนเวลากิน
เป็นปะ ยี่ห้อนี้จะแบบ มันใช้ดีเหรอวะทำไมมันนิยมใช้กัน
ไม่รู้แต่เห็นเขาใช้ แต่แต่เซฟไม่เคยใช้หรอกเห็นเพื่อนเขาใช้แต่เซฟใช้แบบประมาณเนี้ยแต่ซื้อที่โรงเรียนแล้วมันก็ละบาทสองบาทอะ
เออ อืมก้อนละบาทสองบาทแต่อันนี้ก้อนละห้า
หอมหอมอันนั้นก็ละห้าไม่มีตังค์ซื้อ
เออ ก้อนละห้าแล้วแบบ
ไม่เอาแพง
ถ้าใครขโมยจุ๊บไปนี่คือแบบโกรธมากเลยนะตอนเรียนอ่ะ
คือพอได้อันนั้นมาใช่ป่ะของเพื่อนเราก็เอาเนี่ยเอาดินสอจิ้มไปแกล้งมันอะ
เนี่ย
คุณแม่ใช้ดินสออันนี้ แล้วก็ชอบเหลาให้มันเป็นแบบว่า เหลากบไอ้น่ะเครื่องปั่นอะสมัยเรียนอะสมัยเด็กๆอะ ต้องเป็น
เนี่ย
สมัยนั้นไม่มีเครื่องปั่นไง
ตัวไอ้ อุ้ยถ้ามีนะอุ้ยแบบว่าเลิศหรูอลังการมาก ถ้าเป็นตัวไอ้เนี่ยกบปั่นอะ
ไปนี้ลาไปก่อน เคลียร์นะ ชอบไลค์แชร์นะคะเรื่องแล้วใครมีแบบประสบการณ์ในวัยเรียนอะไรที่ชอบอุปกรณ์การเรียนอะไรก็เอามาแชร์กันดูเนาะเป็นแบบขำๆไปละบ๊ายบายบ๊ายบายไทย เคลียร์นะยัง